การรับรู้ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจาก การดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของกิเลสโลภโกรธหลง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทั้งหมด ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิปกติ ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ ไปตามทุกส่วนของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุง เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ รวมธาตุประกอบเป็นส่วนของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขอบเขตขนาด กว้างขวาง ครอบคลุม ไปยัง ธรรมทั้งหมด เพื่อให้ ถูกพัฒนาปรับปรุงเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทำให้เป็นทาน เป็นศีลห้า เป็น สมาธิ เกิดการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงนี้ ตลอดเวลา ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้อยู่ร่วมกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ด้วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทำให้รักษาตัวเอง รักษาซึ่งกันและกัน เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็น แผนผังสำเร็จ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ขยายขอบเขตกว้างขวางครอบคลุมทุก ธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ แผนผังสำเร็จบารมี30ทัศนี้ เกิดขึ้น จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอยู่ในทุก ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมกันอยู่มาก เป็นทรงกลมอู่มหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนน้อย อยู่ ทุก เส้นทางสายกลาง แกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ ที่สุด ของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต ให้เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงสร้างความละเอียด มากยิ่งขึ้น มีอยู่ตลอด ทั้งผังสำเร็จ ที่สุดในอดีต ที่สุดในปัจจุบันที่สุด ในอนาคต สร้างความละเอียด มากขึ้น เพื่อสามารถ นำธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำผัง แผนทั้งหมดของธรรมทุกธรรม สร้างความละเอียดของผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดีตที่ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่ ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด มาก เข้าไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาปรับปรุงผังสำเร็จของธรรมทั้งหมด ที่มีความละเอียด มากเข้าไปเรื่อยๆ ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ละเอียดมากเข้าไปเรื่อยๆผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่ อยู่ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ที่เป็นที่สุด ของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต ที่กิเลสได้ตั้งผังสำเร็จไว้ ยังมีอยู่ ตลอดเวลาณศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของกิเลส ที่ พัฒนาปรับปรุง มาจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการพัฒนาปรับปรุง แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ละเอียดมากยิ่งขึ้นณศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ซึ่งเกิดจากการตั้งผังสำเร็จ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในจักรวาลมนุษย์ที่กิเลสมีอยู่มาก ในร่างกายทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ ผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่ทำให้ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่หลอกลวงให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรู ซึ่งกันและกัน เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ทำให้เกิดแก่เจ็บตายแผนผัง บังคับให้ตาย จากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดแก่เจ็บตายด้วยกิเลสโลภโกรธหลง ที่กิเลสตั้งผังสำเร็จไว้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของกิเลสยังมีอยู่ตลอด ทั้งที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบันที่สุดของอนาคต เพื่อรุกเข้าหา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ถูกเปลี่ยนเป็นกิเลสโลภโกรธหลง ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบให้เป็นของกิเลสโลภโกรธหลง การหยุด ผังสำเร็จเวลาของกิเลส พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้ เรา รับรู้ ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ เพื่อ นำ ประโยชน์จากผังสำเร็จเวลาทั้งหมดของกิเลสโลภโกรธหลง ตั้งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ณศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่จาก กิเลส โลภโกรธหลง เกิดประโยชน์ กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดเวลาเป็นปกติ ที่ตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คือบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่มาจากกิเลส หยุดอย่างสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้สร้างผังสำเร็จเวลาบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตั้งผังแผนสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกันตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์จากการ รับรู้ถึงการทำหยดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ไปพร้อมๆ กับครูบาอาจารย์ของเรา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ